เครื่องทอดตาฮีโร่ ไว้ใจได้ครับผม นี่ไง น่ารักน่ารักนี่150 บาท อย่างเงี้ยอันนี้108เองเนี่ย180 บาทครับ
นี่ ยังใหญ่เลยค่ะ
ขาใหญ่ๆเลยค่ะ
คากิ11ชุดคากิ11 ชุด
นี่ 120เนาะ
ใช่ค่ะเนี่ย
สามขา 120 นี่ครับผมสวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดสี่แยกทศกัณฐ์นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาดูนะเป็นร้านขาหมูนะครับผมขาหมูลุงยอดนะขาหมูเจ้าดังในโซเชียลนะครับทุกคนนี่เขามาขายอยู่ที่นี่ทุกวันแล้วนะฮะเป็นตลาดสี่แยกทศกัณฐ์นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านพร้อมกันนะครับผม
ให้ดูเลยค่ะ
คากิ3ขา120จ้ะรับกี่ชุดจ้าคุณพี่2ชุดโอเคได้ค่ะอันนี้น้ำเปล่าแล้วหม้อแรกก็น้ำเปล่า
ค่ะโอเคเลยค่ะ
ก็คือหมดไปหลายหม้อแล้วนะครับทุกคนสามขา100หมดไปแล้วนะครับอันนี้คือสามขา120นะฮะ
ตั้งแต่เที่ยงหมดไป7หม้อ
นี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวต้องถามพี่สาวก่อน
เที่ยง7หม้อแล้วค่ะ
ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับหมดไป7หม้อแล้วนะฮะ
หม้อแล้วค่ะ
โอ้โห
ไม่ถึงคุณพี่ถึงไปคุณแม่ไปสักพักแล้วจ้ะ
นี่ฮะ นี่ครับผม
ใช่บัตรคิวปิดแล้วเพราะเดี๋ยว
ขานะ
ถุงโชว์ก่อน
ขอโชว์หน่อยครับขอโชว์หน่อย
นี่จ้า3ขา120จ้า
โอ้โห120 บาทนะครับทุกคน
ไม่ใช่หรอ
แต่ว่า3ขา100หมดไปแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วค่ะ3 ขา100 หมดแล้วค่ะ
หมดไปแล้วนะ
แม่มากี่โมงคะแม่ได้คิวที่เท่าไหร่คะแม่
นี่ครับทุกคนนะแบบ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
3ขา120จ้า
3ขา120นะฮะ
2ชุด240จ้า เดี๋ยวพะโล้ค่อยมายื่นนะคะตอนนี้ได้เป็นคากิกับขาทอดไปนะคะคุณพี่เก็บบัตรคิวไว้นะคะคากิเท่าไหร่นะพี่2นี่ยังใหญ่เลยค่ะ จะไหล
ไม่มีใครกล้าขายอีกแล้วนะครับ3ขา100 3ขา120นะ ลุงยอดคนเดียวนะครับขาหมูซีพีอย่างดีนะ
ตอนนี้หมูขึ้นค่ะเราก็ขายราคาเดิมจ้ะ
ขายราคาเดิมอยู่เนาะ
ขายราคาเดิมจ้ะหมูขึ้นแล้วก็ขายราคาเดิมจะคงที่อยู่ตรงนี้จ้ะ
แต่ว่าถ้าอนาคตจะปรับราคายังไงเดี๋ยวค่อยรอติดตามเพจหน้าเพจของลุงยอดแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ยังสู้ราคานี้ไหวอยู่
สู้ไหวอยู่ค่ะ ให้ลูกค้าเลยค่ะอู้ตายแล้วเปื่อยขนาดนี้ นี่
โอ้โห วันนี้เตรียมมาเยอะมากนะวันนี้นะ
เยอะค่ะ คิวที่6 66 68จ้ะคุณพี่ที่67จ้า มาเหมือนรู้เลย
นี่นะครับทุกคนนะครับตัวนี้เป็น
108 300 420 จ้ะคุณพี่
ขาหมูเยอรมันนะครับ ในราคา160 บาทนะ180 200นะครับ
มีใคร
ก็มีหลายไซส์หลายราคานะครับ
นี่นะคะขาใหญ่ๆ ค่ะ
นี่ฮะ
11ชุดคากิ
อันนี้120เนาะ
ใช่ค่ะเนี่ย
3 ขา120
ให้ดูเลยค่ะ
นี่ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะมีมาอีกก็ พะโล้อีก5หม้อไอ้พะโล้อีก3หม้อแล้วก็คากิ4ค่ะ
ครับพะโล้คือหม้อใหญ่ใช่ไหมครับ
ขาพะโล้ค่ะ
ขาพะโล้นะขาใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะขาพะโล้ขาใหญ่ แต่ว่าขาทอดวันหนึ่งจะได้แค่200ขาเองค่ะ เพราะว่าลุงแกทำไม่ไหวทำเยอะค่ะขั้นตอนของทอดจะมีเยอะค่ะ
ครับผม
ให้เสด็จน้ำมันเสร็จแล้วสักพักหนึ่ง ค่อยเอามาเทใส่ ตะแกรงอันนี้ แล้วก็กรอบกริบๆครับไม่ได้ใช้พัดลมเป่าถ้าทอดจริงก็ได้ประมาณ 70-80 ขา แต่ว่า
7-80 ขา
มันจะแน่นเกินไปเราเอาแบบสวยๆน่ารักน่ารักก็50 กว่าขา
ประมาณ50ขานะครับสวยๆเลยนะ
ก็กำลังดีๆ เครื่องทอดตาฮีโร่ ไว้ใจได้ครับผม มีปัญหาอะไร มาปรึกษาได้นะครับ เจ้าของใจดีครับเจ้าของเครื่องทอดใจดีมากๆชื่อน้องบูมน้องบูม เป็นหนุ่มไฟแรงนะเนี่ยเจ้าของยังหนุ่มป้อหล่อเฟี้ยวเลยนายรู้จักเนาะ
บึ้มบึ้มใหญ่ๆ
ใช่บึ้มบึ้มใหญ่ๆ
นะฮะ
เรียกอะไรลูกบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
ราคานี้มีใครกล้าขายไหมครับไม่มีแล้วนะ
ได้
ลุงยอดคนเดียวนะครับ
ให้ดูแบบ
อันนี้170 บาท
170 บาท
ได้อันนี้170นะจ๊ะ170ครับ170
เดี๋ยววันหลังผมจะเข้าไปบุกคฤหาสน์ลุงยอด
ครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ถ้าขายใหญ่อย่างนั้นนะคะ
อย่างเงี้ยอันนี้108เองเนี่ย
100
180 บาทครับ
180 บาทนะครับทุกคนแบบใหญ่ๆเบิ่มๆ นี่ครับโอ้โห
กระทะสุดท้ายครับหมดแล้ววันนี้200ขาหมดแล้วครับผม
นี่ครับทุกคนนะครับ กระทะสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนขาหมูเยอรมันนะครับหมดไปแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ น้องบอกลูกค้าด้วย ขาหมูเยอรมันใครซื้อไปกรุณาไวๆนะครับเพราะมันร้อน
นี่ครับ ขาหมูเยอรมันนะครับ
เอาแล้วจับบัตรคิวต้องไปรอคิว
วันนี้ผมมาไม่ทันขาหมูพะโล้นะครับขาใหญ่ในหม้อนี้นะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสมาถ่ายให้ดูนะครับ
น้องดูคิวป้าคนที่นี้
นี่ครับผม วันนี้เตรียมมาเยอะนะก็หมดไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับ นี่ฮะ
นี่อะไร
นี่ครับผมเอ้พี่คนนี้หน้าคุ้นๆเป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้ง
เป็นผู้ช่วยด้วยครับ
ผู้ช่วยด้วยนะครับ
ครับผม
4 บาทก่อน ลูกค้าจะเอา 200
เรา 200
ใช่ แล้วเราจะมีให้ลูกค้าไหมเนี่ย มีแต่ขาเล็กๆ
เดี๋ยวลูกค้าจะอ๋อไม่ถึงจะเอาขา200
ลูกค้าจะเอา 200แต่โอเคค่ะคุณพี่ได้เป็น108นะคะ
ลูกค้าจะเอาขาใหญ่ อ่ะ
โอเค
สุดท้ายแล้วนะครับ
เอา 108 108 180จ้ะ180จ้ะ
อันนี้108
180นะครับ
โอเค360องศา ปิดแล้วปิดแล้วของไม่พอจ้า อันนี้180ค่ะคุณพี่89จ้ะ89
ตอนนี้เดินทางมาถึงคิวที่89นะครับแต่ว่าคิวหนึ่งคือเขาไม่ได้เอาน้อยนะครับอย่างคิวแรกๆที่ผ่านไปคนละ40 30 20ขานะฮะแต่ว่ายังไม่มีรับหิ้วนะครับทุกคนตอนนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวรอให้ทางร้านค้าเขาปรึกษาหารือกันก่อนนะครับว่าจะ ปล่อยให้รับหิ้ววันไหนนะครับ เดี๋ยว
ขนาดไม่รับยิ้วยัง40
ใช่ครับเดี๋ยวจะคนที่มาที่หน้าร้านเดี๋ยวจะไม่ได้กันนะครับถ้าลูกค้ามารับหิ้วกันเยอะนะฮะ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่กับน้องนัทนะครับเดี๋ยวให้น้องนัทนะครับผมบอกนะครับว่าเป็นใครมายังไงนะครับถึงได้มารู้จักกับร้านขาหมูลุงยอดได้นะครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนัท King street food นะครับ ผมรู้จักลุงยอดก็ผมไปเดินตลาด ตลาดที่ลุงยอดอยู่ตอนแรกนะครับ แล้วก็ไปเจอกัน แต่ว่าผมแค่เดินผ่านนะ ผมเป็นบล็อกเกอร์อยู่แล้วนะ ผมมีเพจชื่อว่า King Street Food ใช่ไหมครับ ก็เจอลุงยอดปุ๊บ ขอถ่ายลุงยอด ถามผมแต่ตอนนั้นผมมีงาน ผมก็เดินผ่านไปก่อน เดินผ่านไปก่อนนะ
ยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายเดินผ่านไปก่อน แล้วพอเสร็จปุ๊บ อีกวันหนึ่งผมไปเพื่อที่จะไปขอถ่าย แล้วก็ลุงยอดก็ให้ถ่ายครับ แต่ว่าก็ตั้งคำถามเหมือนเดิมนะว่า ถ่ายไปทำอะไรยังไงเขาอาจจะยังไม่รู้ครับว่าโซเชียลมันมีผลต่อร้านขนาดไหนนะครับ
ตอนนั้นลุงยอดยังไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับไม่รู้
ครับตอนนั้นไปเจอที่ไหนครับตลาดไหน
ตลาดเวิลด์ครับ
ครับผม หลังจากนั้นมาก็มารีวิวทำให้
ใช่ครับ ลุงยอดก็จะ
เป็นที่รู้จักของคนในโซเชียล
พอผมถ่ายสักพักลุงยอดก็แบบ contact บอก ให้ผมแบบช่วยรีวิวหน่อย โอเค ผมมองว่าเห็นโอกาสตรงนี้ของลุงยอดนะครับ ผมก็ดันเต็มที่เลย
ครับผม
ใช่ครับ ดันเต็มที่เลยทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นครับ
นี่นะครับลูกค้าเยอะมากๆนะครับพิกัดตรงนี้ก็จะเป็น
อย่างที่เห็น
ที่
ตลาด สี่แยกทศกัณฐ์ครับ พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพนะครับ ตอนนี้นะครับ หมุดลุงยอดนี่โผล่ขึ้นมาแล้วนะ ชื่อว่าลุงยอดขาหมูตลาดสี่แยกทศกัณฐ์
นี่แสดงว่าใครจะตามมานี่คือหาไม่ยากนะครับ
มันมี ง่ายเลยง่ายเลยครับ search ว่าลุงยอดขาหมูตลาดสี่แยกทศกัณฐ์เจอแน่นอนครับ
โอเคครับนี่ก็เป็นน้องนัทจากเพจ King Street Food นะครับผมก็
ครับผม
ทำให้ลุงยอดนะครับมีชื่อเสียงมาก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านลุงยอดนะ
ครับผม
ไปแล้วนะครับคนนี้นะครับลืมไม่ได้เลยนะฮะกับคนนี้นะครับผมก็
ครับ
มาจากเพจน้องนัทด้วยนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าถ้าลุงยอดทำไม่ดีนะครับ ลูกค้าก็คงไม่ลุมขนาดนี้เขาต้องทำของที่ออกมาดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ ราคาดีนะครับทำราคาได้ดีลูกค้าก็ยิ่งลุมเข้าไปใหญ่เลย
โอเคครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณน้องนัทมากๆนะครับผม
ใช่ ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ไปดูคลิปของลุงยอดนะหรือว่าคลิปอื่นๆนะในช่อง
ครับ
King Street Food ได้นะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่
อย่าบอกว่าตอนนี้คือน้องดังมากๆนะครับผม
โอ้ขอบคุณครับพี่สมพรปากพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
ผมขาหมูลุงยอดครับผมเนี่ยนี่แหละครับขาหมูลุงยอด ขายที่ตลาดสี่แยกทศกัณฐ์สาย2ทุกวันครับตั้งแต่เที่ยงครับถึง1 ทุ่มแต่ส่วนมากจะไม่ถึง1 ทุ่ม5-6 โมงก็หมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ฝากลูก เขาเรียกอะไรลูกค้าทุกท่านนะครับนะ
ลูกค้านะครับ
มาอุดหนุนขาหมูลุงยอดได้ครับที่ผมมีได้ทุกวันนี้มีเครื่องทอดเครื่องต้มทุกวันนี้ ไม่ใช่ของผมเองนะครับก็ได้จากลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนผมถ้าไม่มีลูกค้าผมก็คงไม่มีปัญญาจะซื้อเครื่องนี้มาได้เพราะฉะนั้นผมขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนขาหมูลุงยอดขอบคุณคร
ครับผมวันนี้ต้องขัอบคุณลุงยอดมากๆนะครับผมใครที่รักลุงยอดอยากมากินขาหมูลุงยอดนะครับเชิญได้เลยนะฮะสี่แยกทศกัณฐ์นะครับผมปักหมุดมาได้เลยนะครับ
บ ใช่ ครับ
ถึงแน่นอนนะฮะแต่ว่าต้องมาวันนิดนึงเพราะว่าทำ10 ชั่วโมงนะครับไม่ได้ขิงใช่ไหมครับขาย1 ชั่วโมง
<laughs> ครับผมครับผม
<laughs> แต่ว่าวันนี้เตรียมมาเยอะก็ขายประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ
ครับผม ครับผม
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผม
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับผมบรรยากาศนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
อ๋อเดี๋ยวมาครับผมเดี๋ยวมา
สำหรับวันนี้ตลอดคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
น้องเบียร์